เผยเรนเดอร์ล่าสุด Redmi K50 Pro โชว์กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มาพร้อมจอไร้ขอบ AMOLED 120Hz เตรียมเปิดตัวเดือนหน้า ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้ปล่อยทีเซอร์ของสมาร์ทโฟน Redmi K50 Series ออกมาแล้วนะครับ พร้อมทั้งได้ยืนยันว่าจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ พร้อมทั้งตัวเคสใสได้หลุดออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ต ให้เราได้เห็นกันถึงดีไซน์ก่อนเปิดตัวแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ที่เผยมานี้เป็นดีไซน์ของ Redmi K50 Pro ซึ่งมีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูฝังกล้องหน้าเล็กๆ ด้านบน และกล้องหลัง 3 ตัวบนฐานกล้องสี่เหลี่ยม 2 ชั้น พร้อมไฟแฟลชเป็นเส้นยาว โดยมีความละเอียด 64 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายตัวเคสใสของ Redmi K50 Pro เผยออกมาพร้อมกันด้วยครับ ซึ่งมีคัตเอาต์กล้องหลังตรงกับดีไซน์ของภาพเรนเดอร์ และมีคัตเอาต์สำหรับปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วยครับ จากข้อมูลล่าสุด Redmi K50 Pro คาดว่าจะใช้กล้องหลังเซ็นเซอร์ Sony IMX 686 ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide เซ็นเซอร์ OV 13B10 ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล หรือ 8 ล้านพิกเซลครับ มีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz สำหรับสเปคภายในของ Redmi K50 Pro ใช้ชิปประมวลผลเรือธง Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมระบบระบายความร้อน Dual VC Liquid Cool โดยมีแบตเตอรี่ความจุ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 120 วัตต์อีกด้วยครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ